ฉันจะเล่นยังไงมันก็เรื่องของฉันฉันซื้อมาแล้วมันก็ต้องเป็นของฉัน
หนูชอบตุ๊กตาตัวนี้
เอามา เอามาถ้าไม่ปล่อยฉันจะดึงให้ขาดเลยนะ
เจไจ๋แปน Channel ตุ้ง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 
ตุ๊กตานี่สวยมากเลยนะเจแปน
ติ้งค่ะ
โชคดีที่จับฉลากงานวันเด็กได้เนาะ
ค่ะ หนูไม่เคยมีตุ๊กตาสวยๆแบบนี้มาก่อนค่ะหนูรักมันมากเลยค่ะ
อ้าวว่าไงคุณลูกเจ้าของบ้าน
ว่าไงลูกคนงานทั้งสองเล่นอะไรกันอยู่หรือ
กำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ค่ะนี่ตุ๊กตาตัวโปรดของหนู
หืม อืมน่าจะพอได้นะ อืมลูกสาวคนงานพี่ขอตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหม
ไม่ค่ะหนูรักตุ๊กตาตัวนี้มาก
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
อื้อหือช่วงนี้บิตคอยน์ราคาดีดีนะฉันถือไว้เยอะ
มามีครับมามีครับ
เอ้าพี่ใจ กินอะไรวันนี้ลูกสเต็กไหม
มามีครับมีตังค์ให้จ่ายหน่อยได้ไหมครับห้าร้อยบาทแต่มีของอยากได้ตอนนี้แหละครับเดี๋ยวนี้เลย
เอาไปทำอะไรล่ะคะ
อืม
อ่ะไม่ถามไม่ถาม หนูมีกำลังดูหุ้นขึ้นอยู่ ช่วงนี้กำลังขึ้นปิ๊ดป๊าดปิ๊ดป๊าดเขียวปลี๊ดไม่มีแดงเลย
สวัสดีครับมามีบ๊ายบาย
จ้าโหลูกเรา หล่อจริงๆ
อืมเอ้าพี่เจขาหิวข้าวแล้วอ่ะวันนี้มีอะไรกินบ้างหรอคะ
เอ้าน้องเจแปนถามทำไมก็ไข่ต้มข้าวกับน้ำปลาเหมือนเดิมไง
แล้วพี่เจขาให้เจ้าแพนด้ากินได้ได้ไหมคะ
ฮะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแพนด้ามันเหมือนแพนด้าตรงไหนเนี่ย
ขอซื้อตุ๊กตาตัวนี้ห้าร้อยบาท เร็วๆคนกำลังรีบ
หนูไม่ขายหรอกค่ะหนูรักตุ๊กตาตัวนี้มากค่ะ
เร็วเร็ว ไป
พี่เจก็เอาตุ๊กตาหนูไป อ่ะ ตุ๊กตาของหนู
โอ๊ยนึกว่าจะโดดได้ดีกว่านี้ โอ้น่าเบื่อมากเล่นอย่างอื่นดีกว่า
ปัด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 ฝุ่นเดี๋ยวแพนด้าก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้วนะ
เจแปนทำไรอ่ะไปกินข้าวกัน อ้าวแล้วตุ๊กตาตัวนี้กลับมาได้ไงอ่ะ
อ๋อ หนูไปเก็บมาค่ะ เห็นพี่เขาทิ้งไว้ใกล้ๆกรงหมานู่นนะคะ
โหดูดิเลอะไปหมดเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านไปซักให้นะ
ขอบคุณค่ะ อืม
ไปไป
เฮ้ยขโมย
ก็พี่ทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอคะ หนูก็นึกว่าพี่ไม่เอาแล้ว
ไม่ว่าฉันจะทิ้งที่ไหนมันก็เป็นของฉันเพราะฉันซื้อไปแล้ว
ก็หนูรักตุ๊กตาตัวนี้มากและพี่เอาไปเตะเล่นหนูก็เลยเก็บกลับมาค่ะ
ฉันจะเล่นยังไงมันก็เรื่องของฉันฉันซื้อมาแล้วมันก็ต้องเป็นของฉัน
หนูชอบตุ๊กตาตัวนี้มากค่ะหนู
เออ
ไม่แต่ว่าฉันซื้อมันมาแล้วเอามา
ไม่เคยมีตุ๊กตา
เอามาถ้าไม่ปล่อยฉันจะดึงให้ขาดเลยนะ
ตุ๊กตาของหนู
ไม่เป็นไรนะน้องเจแปนไม่เป็นไรนะไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องนะ
หนูไม่เคยมีตุ๊กตาสวยๆแบบนี้มาก่อนค่ะ หนูรักมันมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะน้องเจแปนไม่เป็นไรนะ
เกิดอะไรกันขึ้นอีกแล้วฮะ ฮะทำอะไรน้องอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ว่าใจอ่ะซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวคนนี้เขาก็เอาไปจะวางไว้อ่ะ
ก็เขาแย่งตุ๊กตาน้องหนูไปแล้วก็ยัดเงินใส่ให้น้องหนูเสร็จแล้วก็เอาไปแตะเล่นทิ้งไว้น้องหนูเจอก็เก็บกลับมาคราวนี้ก็เอาไปอีกแถมบอกจะฉีกด้วย
อืมพี่จ๋าย เอาอีกแล้วนะเอาไปแย่งของรักของหวงของคนอื่นนะความผิดข้อที่หนึ่ง ความผิดข้อที่สองเอาเงินเนี่ย ไปซื้อ แล้วยังมาทิ้งทิ้งกว้างๆไม่เห็นความสำคัญ มามีจะทำโทษหนู ไม่ให้เล่นเกม ไม่ให้กินนม
ไม่เอาไม่เอา
เอาตุ๊กตามา น้าคืนให้แล้วครับ น้าขอโทษแทนลูกน้าด้วยนะลูก นิสัยไม่ดีเลย ชอบมาแย่งของรักของหวงของหนู แล้วก็ยังใช้เงินน่ะ ทั้งๆที่หนูไม่ได้ยินดี ไม่ยินยอมด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันหลังอะนะจะสั่งสอน ตอนเนี้ยโดนทำโทษสองเดือนละ คงไม่กล้ามายุ่งกับหนูอีก
อืม อืมค่ะขอบคุณค่ะอืมเจ้าแพนด้า
ไปเจแปนกลับบ้านกินข้าวกัน ไปไป
บางครั้งเนี่ย ของที่ไม่มีค่าของใครบางคน แต่มีค่าสำหรับเด็กอีกคนหนึ่ง พี่ใจนะเนี่ย กลับไปต้องจัดการให้เรียบร้อยเลย
ไม่รีบ
Action.